สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะฮะ วันนี้ผมก็มา ดู เออเออเออยังกัดวะเออน้ำนะครับ น้ำจากต้นอะไรเนี่ย ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเราหนึ่งเลื่อนไมค์ลงก่อน รู้สึก อือหือ สวยงามมากครับผม นี่ก็เป็นที่ที่ เอ่อ ผมเนี่ยจะปลูก หญ้านะฮะ เป็นที่ที่ติดติดถนนดำนะ ที่ชอบมาถ่ายเล่นตรงนี้ครับ นี่ดู มีรถวิ่งผ่าน ฟิว สี่ไร่นะครับตรงนี้ สี่ไร่กับอีกสองงานมั้ง ตรงนี้ก็เป็นสองงาน แล้วข้างบนนี่ก็เป็นตรงป้ายๆนะเป็นคลอง คลองจะวิ่งไปตรงนู้นนะครับ อ่า แล้ว ตรงข้างล่างนี่อีกของคุณตา คุณตาผมนะ อีกประมาณ ถึงสิบไร่ไหมก็ไม่รู้ แล้วข้างล่างนู้นตรงป่ายูคาลงไปอีกนะครับ จะปลูกหญ้านะ ลองลงไปเดินดู ในพื้นที่ทุ่งนา ฮึบ โอ้โห บอกว่าให้คุณแม่เอารถมา ปั่นมาอะไรนะ แต่บอกให้สัก สิบยี่สิบวันก่อน แล้วค่อย เอารถมาปั่น นะครับ นี่ฮะ น้ำจะท่วมอะ น้ำไม่ท่วมมาเป็น เกือบสิบปี แต่ปีนี้ พอมาดู ให้ดูมุมกว้างนะครับ น้ำจะท่วม แต่ก็ไม่ท่วม เข้ามาแค่ นาที่ข้างล่างครับที่ ไหน เกี่ยวไปแบบเกือบไม่ทันนะ โอ้ย นี่นะ แดดเริ่มออกแล้ว แต่ผมดูแล้ว ก็ไม่ค่อยมีน้ำนะ แต่ก็รออีกสัก สิบกว่าวันก็ได้ ดูรถ ดูรถเกี่ยวข้าวนะผมว่า รถเกี่ยวข้าวนี่เหมือนรถหว่านข้าวเลยนะ ข้าวเป็นยังเป็นรวงอยู่เลยนี่ เกษตรกรไทยนะครับยัง ใช้เทคโนโลยีที่มัน ล้าหลังนะผมว่า ใน หลายเรื่องนะ ทำให้ผลผลิตที่ออกมา เขาเรียกว่าอะไรอะ เสียเปรียบนะ ดูฮะแดด พระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนี้ เราไปตกอยู่ฝั่ง เฉียงๆฝั่งนู้นอ่ะ จะพามาดูตรง นาที่ น้ำท่วมอ่ะ น้ำเข้ามาได้แค่นี้ ไม่ไม่ไม่ขึ้นมาเยอะกว่านี้ ตรงนี้เป็นบริเวณที่ที่ต่ำ พื้นที่มันต่ำอะ โห โอ้โห ฟางก็เยอะเนี่ย แต่รู้สึกว่าตรงนี้น้ำจะ ท่วมนะ <laughs> นี่ ปกติขี่เรือเลยนะ นี่ นี่ ตรงนี้ก็ว่าจะปลูก ครับ ดูครับ นี่คือเขาเรียกว่าในหนองนะ ในหนองนี่คือท่วมหมดเลยอะ บริเวณนี้คือท่วมหมดเลยอะ เข้าไปนี่ประมาณ ผมประมาณคอ ร้อย ห้าสิบเซนได้ที่ที่ท่วมอะ นี่แต่ตรงนี้เป็นบริเวณที่ ที่สูงอยู่ครับ เห็นไหม ตรงนี้สี่ไร่ตรงนี้อีกสองไร่ สองหรือสามไร่ตรงนี้ น่าจะอีกสัก หลายไร่อยู่นะ มีน้ำคลองมีระบบชลประทานที่ ที่เออ เขาเรียกว่าอะไรทั่วถึงนะครับทำให้ หญ้าน่าจะ สมมติ ตอนนี้ยังไม่ว่างเนาะ ถ้าไปปลูกช่วง ธันวานะครับ ธันวา แล้วก็ มกรากุมภาเนี่ยน่าจะได้ กินอยู่ นะ เออ เราก็มาเดินดูนะ ปลูกก็คงจะใช้ พันหญ้า พันหญ้าเยอะอยู่ในการปลูกนะครับ น่าจะ ใช้พันหญ้าเยอะ หรือไม่งั้นก็ ช่วยช่วยกันปลูกนะครับ อันนี้ขอคุณแม่แล้วคุณแม่ ให้บริเวณนี้นะ แต่ ตรงข้างในหนองอะต้องถามคุณตาอีกครั้งหนึ่งว่า เออคันมากเลย แกจะให้ไหมครับ ให้เหมือนเดิมฮะแต่ว่าต้อง <laughs> เช่าคุณตา เฮ้ยเฮ้ย เพราะว่า ถ้าในคิดในมุมของ คนแก่เนาะ น่าจะเอาไว้ปลูกข้าวปลูกอะไร นาปังน่าจะ ทำนาปีละ บ้านผมทำนาปีละ สองรอบ น่าจะสองรอบครับ ปีละสองรอบถึง สามรอบน่าจะไม่เกินนี้ ปีนี้ก็มีน้ำมาด้วยน่าจะ อื้อหือ ดู เอฟ ซี ดู ทางโค้งนี่นี่ นี่ เนี่ย รถเกี่ยวอ่ะ มีแต่ข้าวเลยนะ พ่นออกมาเนี่ย ดูครับ เนี่ยโอ้โห เหมือน ดูดิ มีแต่ข้าวเลย นี่มัน รถหว่านข้าวชัดๆ แต่ก็อย่างว่า เราจะ มาเอาคนเกี่ยว เราจะมาทุบ ต้องมาทุบอีก ต้องมา ทำกระบวนการหลายขั้นตอนมันก็ก็ช้า ก็เข้าใจชาวนาเหมือนกัน นอกจากนาที่เป็น โคกโคกนี่หมายความว่าที่สูงอะ แล้วเขาจะแบ่งพื้นที่นาแบบเป็นล็อกละ หนึ่งงานสองงานหรือบางทีอาจจะไม่ถึงงานนะ เป็นขั้นบันไดอย่างเงี้ย อันนั้นน่าจะใช้ ใช้มือ แล้วแถวโคกรถเกี่ยวจะเป็นแบบว่า เอ่อ รถเกี่ยวเอ่อ ยังไงอะ รถเกี่ยวที่ ที่เป็นรถเล็กครับรถเกี่ยวกระสอบรถเกี่ยวอย่างเงี้ยเพราะ รถเกี่ยวที่คันละเป็นสองล้าน หรือว่าหน้าใหญ่ๆเขาจะไม่ลง ในบริเวณที่ นามันเล็ก มันเลี้ยวยากมันแป๊บเดียวมัน เรามาเกี่ยวงานเดียวปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จแล้วต้องข้าม งานอีกปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะไรมันมันยากครับเขาชอบแบบนาที่กว้างๆเลยยาว วิ่งครั้งเดียวเนี่ยหมดเลย เหยียบอย่างเดียวไม่ต้องมาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังนะ แป๊บหนึ่งนะครับ พอดีเข้ามาดู สวนมะม่วงนะฮะ เฮ้ย โห นี่นะฮะ ปัญหาจะเกิดอีกครั้งหนึ่งแน่ครับสำหรับการเลี้ยง ช้างหรือการเลี้ยงสัตว์ใหญ่นะ อันนี้ก็เผื่อปลูกกินตัวเองบ้าง ถ้าคิดว่า เหลือก็ช่วยๆกันนะครับ ถ้าปลูก ได้ในพื้นที่ นี้ครอบคลุมหมด น่าจะเกือบยี่สิบไร่นะ ข้างล่างด้วยถ้ามีกำลังเยอะขนาดนั้นนะ เออน่าจะโอเคฮะ เหลือๆและอีกอย่างนะที่สำคัญก็คือ ระบบน้ำ ระบบน้ำที่ทั่วถึงที่ มีน้ำคงน้ำคลองลงมาด้วยนะ จะทำให้ หญ้านะ สวย ตรงนี้มันมันติดตรงที่ว่า เราต้องลงทุนถม คือเรียกว่าคันนานะให้ยาวมาฝั่งนี้ เพราะ แล้วก็ยาวมาฝั่งนี้ เพราะว่านามันกว้างนะครับ เวลาเราตัดหญ้านะ มันจะทำให้เออ แบกไม่แบกไกลนะ วิ่งมาตัดปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นเลย เนี่ยนี่คือการแก้ปัญหาที่ ยั่งยืนนะผมว่า เสร็จจากคลิปนี้นะครับก็จะเห็นผมไปโผล่ที่ บ้านของบัวบานนะ นี่มาเล่นกับแม่แล้วครับเผลอ อาบน้องอาบน้ำนอนหลับอยู่ที่นี่ครับ ไลฟ์สดก็ไม่ได้นะ ไม่รู้เป็นไรครับ <laughs> ตื่นมาน้ำยังไม่ได้อาบเลยครับ เฮ้ยปุ๊บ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  สวยงามครับถ้าปลูกหญ้าเยอะ สวยงามมาก ในพื้นที่เอ่อ พื้นที่ สองงานตรงเนี้ย ถ้าให้ช้างกินจริงๆประมาณ สามตัวเนี่ยมันหนึ่งสองสาม น่าจะได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็หมดครับสองงาน แล้วก็สี่ไร่ตรงนี้น่าจะได้ ได้เยอะอยู่ฮะ ต้องมาคำนวณกันอีกทีต้องมารอดูว่า เราปลูกไปแล้วผลสำลิดที่มันออกมาจะเป็นยังไงนะครับ ยังไงก็ฝากเป็น กำลังใจให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ